สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเฟสและรายการ Creation Channel วันนี้มีบุคคลแห่งพระพรจะมาฝากให้ทุกคนได้รับฟัง และรับชม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ
Good morning everyone. สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ตนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เรียนภาษาอังกฤษครับ Thank you. Bye bye.
Good morning everyone. สวัสดีครับผมชื่อแชมป์ครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เรียนภาษาอังกฤษและความรู้ภาษาอังกฤษครับ Thank you. Bye.
Hello everyone. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมจินะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เรียนภาษาอังกฤษค่ะ Thank you.
Morning everyone. สวัสดีค่ะ เราได้มาเรียนภาษาอังกฤษที่โบสถ์ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
Hello everyone, my name is Minnie. ขอบคุณพระเจ้าที่ที่มาเรียนภาษาอังกฤษในโบสถ์ขอบคุณค่ะ
Good morning everyone. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนับตัง ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาเรียนภาษาอังกฤษกับครูรอนนี่ ได้ความรู้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Morning everyone. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรีวานขอบคุณพระเจ้าที่ได้เรียนภาษาอังกฤษ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Good morning everyone. My name is Faith. Today I'm gonna thank God for class Upskill for Kids of God. I have example. A roof is meaning หลังคาค่ะ Thank you.
ทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เรา เมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่ เราจะใช้มันไปอย่างไร เพราะว่ารักคือการกระทำที่เราได้เคยรับมา จงอย่ามัวชักช้าที่จะแบ่งปันให้ไป ให้ความรักนำทาง ทุกๆหัวใจได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา ไม่ใช่แค่รัก
Thank you.
Teacher Ronnie.
For teach us
Upskill.
ความคิด อัพกะ
มันมีค่ามากมายให้คนเห็น ให้ความรักสว่างชัดเจนในตัวของเรา
สำหรับวันนี้น้องเฟสและรายการ Creation Channel ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
รักแท้ในพระองค์